Lens maker equation ครับ สมการช่างทำเลนส์เขียนไป เคยได้ยินไหม เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ มีใครแอบหลับแล้วหรือเปล่าเนี่ย เรามองว่า เลนส์เนี่ย ที่เราจะเรียนอยู่ตอนนี้นะครับเราถือว่าเลนส์มันบางมากบางจน การหักเหทั้งหมดทั้งปวงมันหักเหที่แกนเลนส์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ลากเส้นตรงผ่าน แกนเลนส์เนี่ยตรงกึ่งกลางตรงนี้เราจะเรียกว่าขั้วเลนส์ นี่ตรงนี้ครับ แสงทุกอย่างจะหักเหผ่านเส้นประเนี้ยเพราะเรามองว่าเลนส์ทั้งหมดอ่ะมันเป็นเลนส์บาง เนาะ ซึ่งต้องพิจารณาตามผิวโค้งทั้งสองด้านนะครับ มองภาพออกไหมว่า เลนส์นี้มันก็โค้งด้านหนึ่งใช่ไหมแล้วโค้งด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นรัศมีความโค้งของมันต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับ อีกเลนส์เนี้ยมันก็โค้งอีกด้านหนึ่งโทษทีมันก็โค้งอีกด้านหนึ่งรัศมีความโค้งของมันก็อยู่ฝั่งเนี้ย เราสามารถวาดรัศมีความโค้งแล้วก็กำหนดตัวแปรได้ไหมเอ่ย สมมุติว่าครูให้ วัตถุที่ตำแหน่งนี้ เป็น object แล้วกัน object เนี้ยเคลื่อนที่มาปึ้ง ที่มาเจอผิวโค้งครับ มันจะหักเหรอบหนึ่ง คือแบบมองให้มันหักเหแบบรอบหนึ่งนะครับ หักเหน้อยๆ จริงๆพอเรา ทำการ เรียนจริงๆอ่ะก็ถือว่าให้มันไปหักเหที่เส้นปะเลยนะครับถือว่าเลนส์มันบางมากแต่ว่าอันนี้ต้องพิสูจน์สมการก่อน แล้วมันก็หักเหอีกรอบหนึ่ง ไปตกกระทบในตำแหน่งที่ เกิดภาพ ไอ แต่ประเด็นก็คือ มันไม่ได้มาเกิดภาพ I ซะทีเดียว มันไปเกิดภาพตำแหน่งแรกที่ เกิดจากการหักเหของผิวโค้งแรกครับ เนี่ยจริงๆแล้วมันมาเกิดภาพตรงนี้ ที่ตำแหน่งแรก ถ้าครูให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง x เป็น x ตั้งชื่อไว้ก่อนนะครับ ตั้งชื่อตัวแปร x ไว้ก่อน แล้วตำแหน่ง x เนี่ยเราถือว่าเป็นภาพจาก ผิวโค้งแรก ผิวโค้งหนึ่งแล้วกัน ภาพจากผิวโค้งหนึ่งที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันกลายเป็นวัตถุเสมือนของผิวโค้งหลังนะครับ พอกลายเป็นวัตถุเสมือนของผิวโค้งหลังหมายความว่าไง มันก็จะได้ว่า ถ้าเราให้โค้งแรกเนี่ย ถ้าเราให้ผิวโค้งแรก ตรงนี้นะครับ นี่ ให้มีรัศมีเป็น R1 แล้วก็ผิวโค้งหลังที่มัน ตัดกันอยู่เนี่ยนะครับ ให้มีรัศมีเป็น R2 แล้วก็กำหนดให้ ดัชนีหักเห ฝั่งที่แสงเข้าอ่ะเป็น n1 n2 ดัชนีหักเหในเลนส์เนี่ยเป็น n แล้วก็ตอนแสงออกให้เป็น n1 อ่ะเรามองอย่างนี้นะครับ วัตถุ อยู่ห่างจากเลนส์ให้เป็นระยะ u แล้วกัน เราจะได้ใช้ pattern เดิมนะครับ เกิดภาพที่ระยะ v อ่ะเกิดภาพที่ v ครับ โอเค เมื่อเราพิจารณาผิวที่หนึ่งครับมาเรามาพิสูจน์กัน เฉพาะผิวหนึ่งครับ เราก็ใช้สมการการหักเหผิวโค้งอ่ะ n1 r ส่วนด้วย u1 บวกกับ n เดี๋ยวนะ เราให้ตัวแปรไหนเป็นตัวแปรไหนเนี่ย เอาใหม่นะ จะได้ไม่สับสนความเป็น n เพราะว่าครูจะแทน n ครูจะแทน n เป็นตัวอื่นอยู่ ทุกคนให้เปลี่ยนเป็นมิวแล้วกัน อ่ะ เปลี่ยนเป็นมิวครับ หักเหที่ผิวโค้งแรกก็คือ อ้าวแสงเข้าฝั่งนี้วะ เอาใหม่มันจะได้ไม่สับสน ให้ตรงนี้เป็น n 1แล้วกัน ตรงนี้เป็น n 2ครับแก้ใหม่ด้วย เพราะครูให้แสงเข้าฝั่งนี้ เพราะวัตถุอยู่ฝั่งนี้ O อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผิว ที่1เป็นผิว R1 แล้วก็เป็นผิว R2 แก้ด้วยครับ เราก็จะได้ว่า n 1ส่วนด้วย u บวกกับ n 2ก็คือมิวใช่ไหม แล้วส่วนด้วยภาพที่เกิดขึ้นจากผิว1อ่ะก็คือระยะ x ถูกไหมครับภาพแรกที่เกิดขึ้น เท่ากับ มิวลบ n 1ส่วนด้วย รัศมีความโค้งที่1ให้เป็นบวกปกตินั่นแหละครับ โอเค ทีนี้ เราอย่าลืมว่า ภาพจาก โค้งที่1เนี่ย จะเป็นวัตถุ ของผิวโค้ง2ของผิวโค้งที่2โอเคไหมดังนั้นเมื่อเราพิจารณาที่ผิวที่2เนี่ย ผิว2หมายความว่าแสงเดินทางออกจาก เลนส์ ไปยัง ผิว2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น n1 ของเราก็คือ ดัชนีหักเหของ เลนส์ แล้วส่วนด้วยอะไรครับ วัตถุ ก็ระยะ x นี่แหละครับระยะ x ก็คือวัตถุของผิว2แต่เราอย่าลืมว่าไอเนี้ยมันเป็นวัตถุเสมือน วัตถุเสมือนเราสามารถติดลบ x เข้าไปได้ครับ วัตถุเสมือนนะ เพราะฉะนั้นวัตถุมันมีได้ทั้งบวกทั้งลบนะครับระยะวัตถุ โอเค บวกกับ ตอนที่มันออกไปหา n 2เนาะ แล้วหารด้วยระยะ v ก็คือภาพที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายนะครับ เท่ากับ n 2ลบอะไรครับลบมิวส่วนด้วย r 2โอเคทีนี้จาก2สมการนี้เราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างเอาสมการที่1บวกกับ สมการที่2ครับ ลองดูว่าผลรวมของภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์ทั้งสองเนี่ย หายังไง จับรวมเลยได้ไหมจะได้ n 1ส่วนด้วย u บวกกับมิวส่วนด้วย x แล้วก็ลบกับมิวส่วนด้วย x ใช่ไหมบวกกับ n 2ส่วนด้วย v เท่ากับมิวลบ n 1ส่วนด้วย r 1บวกกับ n 2ลบมิวส่วนด้วย r 2ในครัว2สมการรวมกันแล้วนะครับ มันจะได้อะไรทีนี้ จับรวบนิดนึงครับก็จะได้อันนี้ตัดกันได้ครับ ฟ้าบจะได้ n 1ส่วนด้วย u บวกกับ n 2ส่วนด้วย v ครับ เท่ากับ จับรวบยอดไขว้สลับกันนิดนึงนะ เอาอย่างนี้ก็ เดี๋ยวคุณมาเขียนตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้สามารถแปลงให้เป็น ถ้าจะสลับต้องติดลบทั้ง มันก็คือลบมิว ลบ n 2ส่วนด้วย r 2ใช่ไหมคือสลับกันอะสลับ n 2กับมิวเพื่อให้เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ สมการก็จะกลายเป็น มิวลบ n 1ส่วนด้วย r 1ลบกับมิวลบ n 2ส่วนด้วย r 2ใช่ไหม โอเค เนี่ยครับ มันจะกลายเป็นว่าสมการนี้เป็นสมการ นี้นะครับ สมการนี้ สมบูรณ์ ใช้ได้ทุกกรณี ใช้ได้ทุกกรณีไม่ถ้าเราจำสมการนี้ได้ก็โอเค แต่ว่าที่เราจะใช้บ่อยๆทีนี้มันก็จะมีกรณี และถ้าเป็นกรณี กรณีที่เลนส์เนี้ยมันวางอยู่ในอากาศ ถ้ามันวางอยู่ในอากาศหมายความว่า เอางี้มันวางอยู่ในไหนก็ได้ที่ n 1กับ n 2มันเท่ากัน มันไม่ได้เปลี่ยนตัวกลางอ่ะ n 1กับ n 2เท่ากัน ถ้าครูกำหนดให้ n 1เท่ากับ n 2และให้มันเท่ากับ n น่ะ เราสามารถที่จะเขียนสมการจากด้านบนให้เป็น n ส่วนด้วย u บวกกับ n ส่วนด้วย v เท่ากับ มิว รวบได้เลยครับมิวลบ n ข้างในคูณกลายเป็นอะไรครับ1ส่วน r 1ลบ1ส่วน r 2เห็นไหมครับ เรียบร้อย และถ้าเราจัดรูปสมการใหม่ให้ดูสวยๆเราก็จะได้ก็คือเอา n หารตลอดเนาะเราจะได้1ส่วน u บวกกับ1ส่วน v เท่ากับ มิวลบ n ส่วนด้วย n แล้วข้างในก็จะกลาย1ส่วน r 1บวก1ส่วน r เอ้ยลบสิ ลบ1ส่วน r 2ครับ นี่
ครูคะทำไมตรงวงเขียวๆมันถึงเปลี่ยนรูปแล้วมันได้เป็นลบทั้งสองอันคะ ไอ้เขียวๆนี่ค่ะ n สองลบมิวแล้วก็ส่วน r สองแล้วก็ครูก็เปลี่ยนเป็นตัวเขียวๆทำไมมันถึง เป็นลบทั้งสองอันคะ
มันต้องเป็นบวกใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
ไม่มันครูว่าน่าจะทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้าทำแบบนี้มันจะได้ค่าได้เท่าเดิมไหม
ค่ะ
ใช่เพราะครู คูณลบเข้าไปเพื่อให้มันไขว้สลับอ่ะ พอมันเป็นลบปุ๊บจากสมการบวกตัวนี้ครูก็เลยให้เป็นลบไปเลย มันโอเคไหมได้ไหม
อ๋ออ๋อโอเคค่ะหนูเห็นแล้วค่ะครูหนูไม่ได้ดูว่าครูใส่วงเล็บโอเคค่ะ
โอเคจ้ะ ใช่ ทีนี้มันก็จะได้ว่า อันนี้เป็นสมการรูปอย่างง่ายที่สุดของสมการช่างทำเลนส์เลย หมายความว่าถ้าเราเอาเลนส์เนี่ยไปวางไว้ในตัวกลางที่ n1 กับ n2 มันเท่าเดิมครับ แต่ถ้าจะง่ายที่สุดก็คือเอาไปวางในอากาศคำว่าวางในอากาศหมายความว่าไง n ต้องกลายเป็นอะไรครับ
หนึ่ง
n ต้องกลายเป็น1เพราะฉะนั้นรูปสมการก็จะปรับรูปใหม่เป็น1ส่วน u บวก1เอาใหม่ ถ้าวางในอากาศ ถ้า n เท่ากับ1ก็คือในอากาศ สมการก็จะปรับรูปให้ง่ายที่สุดก็คือ1ส่วน u บวก1ส่วน v เท่ากับมิวลบ1แล้วก็1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2ครับเรียบร้อย และเราเรียกสมการพวกนี้ว่าสมการช่างทำเลนส์ที่กูตีกรอบเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราวาดรูปผิวโค้งใหม่นิดนึงนะ เนี่ย สมมติว่าเรามีเลนส์หนึ่งเลนส์นะครับ มีเลนส์หนึ่งเลนส์เราให้แสงเข้ามาใกล้ๆโทษที เราให้แสงเนี่ยเข้ามาปุ๊บ ในตำแหน่งที่แสงเข้ามาเนี่ยให้มีความสูงเป็น h คือถ้าแสงขนานแกนมุกสำคัญเข้ามาเนี่ย รังสีมันจะต้องไปตกที่จุด โฟกัสจำได้ไหมครับ เนี่ยตำแหน่งนี้เราเรียกว่า ตำแหน่งโฟกัสและเรียกระยะนี้ว่าระยะโฟกัสให้เป็น f เล็ก ทีนี้ เราก็มาพิจารณาตรงนี้ว่า ไอ้ตรงนี้เอาอีกโทษทีไอ้ตรงนี้เราเรียกว่ามุมเบี่ยงเบนจำได้ไหมเอ่ย คือมุมที่มันเบนไปจากแนวเดิมอ่ะครูให้เป็นสัญลักษณ์เดลต้า เหมือนกับข้อบนๆที่ครูให้ดูไป ทีนี้ถ้าสมมติว่า กรณีนี้เราสามารถหามุมเดลต้าหรือมุมเนี้ยครับ ได้จากไหน มุมเดลต้าเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้จาก h ส่วนด้วย f นะไหม ถูกไหมครับ h ส่วนด้วย f แต่เราอย่าลืมว่า มุมเดลต้าเนี่ย มันอาจจะเกิดจาก การพิจารณา ภาพเดิมอะที่เราเคยให้เข้าไปเดี๋ยวนะครูวาดอีกสีหนึ่งก็ได้ นี่ ถ้าสมมติวัตถุเกิดจากจุดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วตำแหน่งนี้คือ u แล้วภาพที่เกิดขึ้นให้เป็น v มันจะเกิดตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ สมมติว่ามันเกิดภาพที่ตำแหน่งนี้ แล้วเราให้ ไอเนี้ยเป็นมุมอัลฟา ภาพที่เกิดขึ้นเป็นมุม เบต้า ความสัมพันธ์ระหว่างอัลฟากับเบต้าคืออะไร ถ้าเราพิจารณาจากมุม แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเราพิจารณาจากมุมอัลฟาตรงนี้ครับ เราพบว่าครูสอนอย่างรวดเร็วนะ เราพบว่าอัลฟาตรงนี้ เอาโทษที ซิก เดลต้าดีเดลต้าสิเดลต้าเนี่ยมันเกิดจากเบต้าบวกแกมมาครับ หรือเขียนว่าแกมมา บวกเบต้าก็ได้ มุมนี้นะครับ หรือมุมเบี่ยงเบนเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนว่าเดลต้าเท่ากับอัลฟาบวก แกมมา และเดลต้าของเราอ่ะมันคือ h ส่วนด้วย f ส่วน e อัลฟาของเราเนี่ยมันก็คือ h ส่วนด้วย u เบต้าของเรามันก็คืออะไรครับ h ส่วนด้วย v ดังนั้นถ้าเรา h ตัดทั้งหมดครับ เราก็จะพบว่า f เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1ส่วน u บวก1ส่วน v ซึ่งจริงๆแล้วไอเนี้ยมันก็คือสมการของเลนส์บาง เอ๊ะเราเรียนมาก็คือ u ของเรามันก็คือ s ใช่ไหม v ของเราคือ s s prime ใช่ไหมเอ่ย1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s prime อันนี้คุ้นๆอยู่ใช่ไหมครับ เนาะแต่เรียนกับครูครูจะไม่ใช้ s กับ s prime นะครูใช้ u กับ v ยาวเลย เพราะฉะนั้น ถ้า1ส่วน u บวก1ส่วน v มันคือ1ส่วน f นะครับ ซึ่งพิสูจน์จากสมการรูปนี้แหละ เราสามารถเอามาปรับรูปในนี้ก็ได้นะ หมายความว่าเราจะมาเขียนใหม่เป็น1ส่วน f เพราะว่า1ส่วน u บวก1ส่วน v ถูกไหม มีค่าเท่ากับอะไรครับมิวลบ1แล้วคูณด้วย1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2นี้ก็ได้ครับ อันนี้ ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งของสมการช่างทำเลนส์ เพื่อหาระยะโฟกัสของเลนส์นั้นนั่นเอง โอเค โดยมีเงื่อนไขนิดนึงครับ อย่างที่ครูได้กล่าวไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นว่า ถ้ามันเป็นเลนส์นูน เลนส์นูนให้มันเป็นบวก r แต่ถ้ามันเป็นเลนส์เว้า เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เอาเลนส์นูนแล้วกัน ให้ใช้คำว่า ถ้ามันนูนถ้าผิวนั้นอ่ะมันนูนเข้าหา วัตถุ ให้เป็นบวก R แต่ถ้ามันเว้า เข้าหา วัตถุ ให้เป็นลบ R แต่ถ้าเป็นผิวราบ ให้ R เท่ากับ infinity คำว่าผิวราบก็คือมันไม่ได้มีรัศมีความโค้งครับแต่ว่ารัศมีความโค้งของมันเป็น infinity ไอเนี้ยเป็นเทคนิคของการใช้สมการเพื่อหา R1 กับ R2 โอเค ถ้าเราจำเงื่อนไขได้แล้ว ทุกคนเรามาเขียนสมการที่เกี่ยวข้องกับ เลนส์ทั้งหมดทั้ง 6 ตัวนี้สิ ถ้าให้แสงเข้าด้านนี้ครับ แสงเข้าด้านนี้หมายความว่าวัตถุอยู่ด้านนี้ โอเค มันจะไปหักเหผ่านเลนส์ เป็นไปตามสมการนี้ครับ ภาพที่ 1 เป็นเลนส์นูนทั้งสองด้าน เราจะสังเกตว่าแสงเข้าครั้งแรก เลนส์นูนโป่งออกถูกไหม แต่พอแสงมาเข้าครั้งสองมันเป็นไงครับ มันเว้า เกิดอะไรขึ้นครับ ครั้งแรกป่ง ครั้งสองเว้า เพราะฉะนั้นสมการก็จะได้เป็น1ส่วน f เท่ากับ มิวลบ1ถ้ามันตั้งอยู่ในอากาศ แล้วคูณด้วย1ส่วน r1 r1 นูน r1 นูนให้เป็น บวก r1 ต่อไปครับ เดี๋ยวโทษที สมการนี้เป็นลบนะเด็กๆครูเขียนผิด เป็นลบนะเว้ย ลบนะ ลบนะ มันลบตั้งแต่แรกแล้วครูมาเขียนบวกเอง เราก็จะได้ r 1ส่วน r 1แล้วก็ผิว r 2อ่ะมันเว้าเข้าหาวัตถุใช่ไหมถ้ามันเว้า r 2ต้องติดลบ เพราะฉะนั้นอะไรครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อันนี้ลบกับ ลบ r 2โอเคไหมซึ่งเราจะไม่เขียนแบบนี้หรอก เราก็จะรวบยอดไปเลยลบกับลบให้มันเป็นอะไรครับ ลบกับลบให้มันเป็นบวกไป เพราะฉะนั้นสมการช่างทำเลนส์ที่จะใช้พิจารณาเลนส์นูนก็จะได้เป็นมิวลบ1แล้วคูณด้วย r 1บวก r 1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2ผลลัพธ์ออกมาจะได้ค่า f เป็นบวกครับ นั่นคือที่มาว่าทำไมเลนส์นูนได้โฟกัสเป็นบวก และเลนส์เว้าได้โฟกัสเป็นลบอย่างที่เราเคยท่องมา อ่ะแล้วถ้าเป็นแกนระนาบแบบนี้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้สมการนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ1ส่วน f เท่ากับมิวลบ1คูณด้วยอะไรครับ r 1เป็นอะไร r 1เป็น infinity r 2เป็นผิวเว้าเข้าหาวัตถุใช่ไหมก็กลายเป็นบวก1ส่วน r 2หรือสมการก็จะกลายเป็น1ส่วน f เท่ากับมิวลบ1แล้วคูณด้วย1ส่วน r 2ครับ โอเค อ่ะ ต่อไปเอาเลนเอานี้บ้าง เอานี้นะครับวอลทั้งสองด้าน อันนี้เป็นถือว่าเป็นเลนส์เว้าถูกไหม เราจะได้1ส่วน f เท่ากับมิวลบ1อ่ะผิวแรกครับ ผิวแรกก็เว้าแล้ว ผิวแรกก็เว้าก็จะกลายเป็น1ส่วนลบ r 1ลบกับผิว2เป็นอะไรครับ ผิว2เป็นนูนใช่ไหม ผิว2เป็นนูนเข้าหาแสง ถ้าแสงเข้าด้านนี้นะ มันก็จะได้เป็น1ส่วนบวก r 2เพราะฉะนั้นถ้าปรับรูปสมการใหม่ก็จะได้เป็น1ส่วน f เท่ากับมิวลบ1แล้วคูณด้วยอะไรครับ1ลบ1ส่วน r 1ลบ1ส่วน r 2ซึ่งถ้าเราเอาลบดึงออกมาข้างนอก ตรงนี้นะครับ ถ้าเอาลบดึงออกมาข้างนอก ข้างในก็จะกลายเป็น1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2ปกติ แต่เราอย่าลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดลบ หมายความว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย สำหรับเลนส์เว้าเนี่ย มันจะได้ความยาวโฟกัสค่าออกมาติดลบนั่นเอง สุดท้ายก็จะได้ติดลบอ่ะ เลนส์นูนได้โฟกัสออกมาเป็นบวก เลนส์เว้าจะได้โฟกัสออกมาเป็นลบ และจะเกิดขึ้นแบบนี้ในทุกๆกรณี และสมการดั้งเดิมหรือสมการเดียวที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก็คืออีสมการเนี่ยครับ สมการช่างทำเลนส์สามารถใช้ได้ทุกกรณี เช่นเดียวกัน ทีนี้ประเด็นก็คือในหลักสูตรม.ปลายของเราเนี่ย เราก็จะย่อทุกอย่างสมการให้เหลือแค่นี้ใช่ไหมนี่ ให้ใช้แค่นี้ ใช่จริงๆแล้วอ่ะ สมการหรือที่มาของมันก็มาจากสมการของช่างทำเลนส์พวกนี้ทั้งหมดเลย โอเคนะครับ อ่ะ สักข้อ 5.1 ครับ ไอ้นี้มันเป็นเลนส์ ไหนวัตถุตรงไหนวัตถุตรงนี้ครับวัตถุตรงนี้แสดงว่าแสงเข้าด้านนี้ มาเจอผิวแรกก็โค้งนูน ผิวสองก็นูนเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับหมายถึงว่านูนเข้าหา แสงอะนะ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็ให้ R1 มาแล้วโจทย์ให้ R2 มาแล้วและโจทย์ให้ดัชนีหักเห ของเลนส์เป็น 1.5 แล้วก็ดัชนีของอากาศเป็น 1.0 ดังนั้นเราสามารถใช้สมการของอะไรครับ ความยาวโฟกัสเท่ากับมิวโทษที มิวลบ1ฮะ แล้วคูณด้วย1ส่วน r 1ลบ1ส่วน r 2เราค่อยแทนค่าลงไปในสมการนะครับ1ส่วน f เท่ากับ มิวก็คือดัชนีหักเหของ ผิวเลนส์เนี่ย ซึ่งโจทย์ให้เป็น 1.5 ใช่ไหมลบ1หารด้วย1ส่วน r 1 r 1เท่าไหร่ครับ5ลบกับ r 2เป็นอะไรครับ20ทุกอันเป็นบวกหมดเลยนะครับ เพราะว่าผิวมันป่งเข้าหา มันป่องเข้าหา แสง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรเอ่ย1ส่วน f เท่ากับ คิดต่อเองครับ ก็หาคำตอบเป็นตัวเลขออกมา เรียบร้อย